ตัวนี้ได้ทั้ง3ได้ทั้ง2จังหวะนะครับแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ขนาดเราก็สามารถปรับเลือกได้นะต้องการใหญ่ นะครับ ทีนะ เห็นไหม นี่นะครับ นี่ไซส์ใหญ่นะ นะครับ อันนี้ เราก็จะมาปรับเลือกแบบเขาเรียก2จังหวะนะ นี่2จังหวะนะครับเอาให้เล็กลงนิดนึง ขนาดเราก็ปรับได้เช่นเคยนะครับ ทีห่างเราก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ นะ นี่ครับเห็นไหม นี่คือซิกแซกนะครับ